ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Xshot ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ขอแนะนำตัวก่อนเลยผมชื่อฟอนนะครับ อยู่เซิร์ฟ DK หรือ Double Q ตัวในเกมชื่อ U ครับผม รหัสตัวละคร 2979412 ครับผม ผมตั้งถ่ายคลิปนี้เพราะว่าสงสัยว่า เพื่อนๆทุกคน คิดว่าปืนไหนดีที่สุดในเกม ปืนไหนกากที่สุดในเกม คงจะมีในใจกันทุกคน ซึ่งปืนที่ผมคิดว่าดีที่สุดในเกมสำหรับผมนะ AK47 ฮะ หรือปืนตระกูล AK ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น AK ฟ้า AK เงิน AK ทอง AK ชมพูพวกนี้ AK ไม้พวกนี้ คือปืนที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะแบบ เอ้ย กูชอบ M4 กูชอบ RFB กูชอบ HK มันชอบไม่ต่างกันครับ เอ้ย มันชอบต่างกัน แต่ปืนที่กากที่สุดอะผมว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยกับผม เมื่อดูรีวิวนี้ ก็คือปืนนี้ฮะ เป็นปืน Assault Rifle เหมือน AK เลย เป็นปืนตระกูลเดียวกับ AK ผมก็เลยตอนนั้นมันอยู่หน้าเว็บไง 50 บาทมันได้ถาวร ก็โอ้โหปืนดี น่าจะเอามายิงได้เพราะว่า มันเป็นปืนเดียวกันเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดู เอ้ยค้าง มันเป็นปืนเดียวกันนี้ฮะ นี่ ปืนเดียว น่าจะปืนเดียวกันนะ ใช่ใช่ เพราะว่าผมคิดว่าปืนเนี้ยโอเคเลยอะยิงก็โอเคนะ ได้ถาวร ผมก็เลยคิดว่าโอ้ได้ถาวรคงจะดีน่าดู ก็เลยจับปืนนี้มาเล่น แล้วมาดูกันว่า แม่งเหี้ยขนาดไหน พูดคำนี้เลย พูดคำนี้เลย แม่งเหี้ยมาก ระดับดาวก็คือ 3 ดาว พลังทำลาย 70 ยิงเร็ว 53 เสถียร 41 ยิงเคลื่อนที่ 56 ครับ เปลี่ยนกระสุนไว 69 ครับ ระดับหายาก 55 ครับ กระสุนมี 30 นัด แมกกาซีน 90 ครับ คุณสมบัติพิเศษไม่มี ซึ่ง AK ทำคุณสมบัติพิเศษทำลาย 2 ทำลาย 2เดี๋ยวมาดูกันว่า ไอ้ปืนเนี้ยมันจะกากยังไง ขออนุญาตเปิด2จอ เพราะว่าถ้าเอาปืนนี้ไปยิงคนผมว่าแม่งก็ยิงไม่โดนอ่ะ ยิงกว่าจะรีวิวได้ผมก็ตายห่ากันพอดี คลิปคงเป็นหลายชั่วโมงนะถ้าเอาไปรีวิวกับคนอ่ะ ก็เลยเปิดไก่มายิง ก็อุ้ย โทษ ใช่โอ้ย แป๊บนึงนะฮะใช้ Windows 8 มันจะแปลกๆนิดนึง โอเค โอเค มาอยู่ ในเกมมาแล้ว โอเค เดี๋ยวผม จะเล็งเป้านี้ เห็นบล็อกนี้บล็อก กระเบื้อง <laughs> เหี้ยเรียกปูนซีเมนต์แล้ว กระเบื้องนี้จะยิงทีละนัดนะครับ นั่งยิงด้วยนะ ผมกด control นั่งด้วยนะ ดูนะครับ1 เม็ดนะฮะ2 เม็ด3 เม็ด 4 เม็ดครับ 5 เม็ดเหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆครับ เล็งไม่โดนเลย6ครับ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อ้าย ควย ซึ่งที่ผมเล็งอ่ะ คือตรงนี้ เอากูจะยิงใกล้ๆให้ดูเลย ติดผนังเลยอ่ะ โอ้โห นี่ครับ ถ้าเป็นปืนอื่นเขาจะตรงแบบนี้เลย อ่ะ ออกมานิดนึง ออกมาไม่ต้องเยอะ นิดเดียว นิดเดียว โอเค ออกมา สักนิดนึง โอเค ออกมาอีกหน่อย ไอ้เหี้ยไม่โดนแล้วครับ แค่นี้ก็ยิงไม่โดนฮะ เนี่ยที่ผมเล็งก็คือตรงนี้ นี่ จริงๆ เนี่ย ยิงไม่โดน มาลองยิงคนดู ระยะไกล โหกูอึ้งเลยอ่ะ ถึงก็อึ้งเลยทีเดียว โอ้ ลองระยะกลาง หัวแตกนะฮะ หัวแตก แม็กหมดแล้ว ก็มาดูพลังทำลายของมันกันเลยว่าเท่าไหร่ ยิงหัว ต้องขอยิงใกล้ๆงั้นมันยิงไม่โดน ยิงหัว 57 ครับ เหลือ 43 ครับผม ยิงตัว 34 ครับผม เหลือ 66 ยิงตีน ยิงตีน ทำไมยิง2นัดล่ะ นัดเดียวสิ เอายิงตีนครับ ลด 27 เหลือ 73 ครับผม ซึ่งปืนนี้ ยังไงก็ยิงไม่โดนอ่ะ ยิงยังไงก็ยิงไม่โดนอ่ะ เห็นนะ ยิงแม่ง โอ้ เครียดเลย ถ้าเป็นสมมตินะ <coughs> เล่นไอ้เนี่ย โดนเดือดนะ โดดลงมาปุ๊บ โดนเดือดนะ พอเราลงมาปุ๊บ แอบเลยครับ ยิง ลาก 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 เนี่ยกูตายตั้งแต่เม็ดที่2นะครับ กูโดนเขายิงตั้งแต่เม็ดที่2แล้ว ดูฮะ โอ้โห โอ้โห ก็จะยิงได้ โอ้โห ดีที่เหี้ยนี่สาบานได้เลยเนี่ย สาบานได้เลยเนี่ยว่าแม่งไม่ได้สะบัดเมาส์เลยแต่นิดเดียว ดูดิฮะ ยิงกำแพงลูดนะไม่สะบัดเมาส์สาบานเลยล็อกเมาส์นิ่งๆเลย โอ้หน้าสั่นเลยทีเดียวเชียว หน้าสั่นเลยทีเดียว ขึ้นไปนู่นเลยแล้วคลื่นแม่งก็ไม่เสถียรเลยนะคลื่นมันก็ตีกระจายกระจายไปเรื่อยๆเนี่ย โอเคก็รบกวนเพื่อนๆ ทุกคน ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะฮะ ช่วย request ว่า ปืนไหนดีที่สุดและปืนไหนกากที่สุดสำหรับเพื่อนๆทุกคนก็ คอมเมนต์กันมาครับคอมเมนต์กันมา ก็ สวัสดีครับคลิปนี้ไปละโอ้เบื่อมากเบื่อกับไอ้ปืนต้นตีนนี่มากโอเคสวัสดีครับ